สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับหยก at Miracle by Me กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหยกจะมาทำหัวข้อเกี่ยวกับตัวเราเองเนาะคือหลังจากที่แบบพูดแต่เรื่องของความรักปัญหาแบบชีวิตต่างๆหยกคิดว่าเราควรมาแบบโฟกัสเกี่ยวกับตัวเราเองบ้าง มาดูกันค่ะว่านิสัยของเราแท้จริงแล้วอ่ะเป็นคนยังไง เพราะมันจะมีคนบางประเภทนะ ประเภทแบบหยกนี่แหละมั้งที่แบบไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไงกันแน่จนแบบต้องมาเปิดไพ่ถามอ่ะว่าเออจริงๆแล้วลึกๆแล้วเราเป็นคนยังไงและเราต้องการอะไรการแสดงออกของเราแบบเนี้ยมันสื่อถึงอะไรบ้างไพ่ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำตอบโอเคค่ะไพ่มีทั้งหมดสามกองเหมือนเดิมก็คือกองนี้กองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะโอเคเรามาเริ่มดูกันที่กองที่หนึ่งกันเลยค่ะอ่ะหยกเก็บสองกองก่อนเหมือนเดิม นี่เอาละโอเค โอเคค่ะ ลึกๆแล้วนะเราเป็นคนยังไงกันแน่ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเก่งในหลายๆด้านอาจจะเป็นคนที่แบบเรียนเก่งมากหรือแบบเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนฉลาดมีไหวพริบอาจจะเก่งในเรื่องของศาสตร์แบบ การคิดวิเคราะห์พิจารณาแบบเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบในการแบบศึกษาและเวลาศึกษาเรื่องราวอะไรค่อนข้างมีความแบบถ่องแท้ค่ะบางคนถ้าอยู่ในวัยเรียนหรืออยู่ในแบบว่าวัยกำลังศึกษาอยู่เนาะอาจจะมีการวางแผนที่จะศึกษาเรียนต่อในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกหรือแบบเรียนสูงมากๆคือคนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่หยกคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น อารมณ์แบบต้องมีการเรียนต่อไม่เรียนต่อในเรื่องของ ภาษาอาจจะเป็นการเรียนต่อในเรื่องของการเพิ่มทักษะ skill อะไรบางอย่างหรือเรียนต่อในศาสตร์ที่มันสูงขึ้นอีกปริญญาโทปริญญาเอกหรืออื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะคนคนนี้คนที่เลือกกองนี้มีนิสัยค่อนข้างขี้กลัวหรืออาจจะเพราะแบบเราผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตต่างๆมาเยอะ บางคนอาจจะแบบ อายุแค่เนี้ยแต่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคนที่เป็นอายุแบบเยอะกว่าเราคืออาจจะมีแบบเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่มันน่ากลัวและมันเหนื่อยมันมากกว่าคนอื่นเลยทำให้กลายเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองและการแสดงออกของเขาจะเป็นคนที่แสดงออกแบบอย่างเชิงพอสมควรก็คือแบบว่าไม่ได้แสดงออกหรือแบบให้ใจใครง่ายๆก็คือแบบจะค่อนข้างแบบคิดพิจารณาก่อนว่าคนคนนี้เชื่อถือได้ไหมคือจะสกรีนแล้วสกรีนอีกบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเพื่อนน้อยไว้ใจคนยากแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรบางท่านอาจจะเป็นคนที่เคร่งศาสนาชอบเข้าวัดฟังธรรมหรือชอบเอ่อไปโบสถ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนอาจจะเป็นที่ค่อนข้างแบบมีความเป็นนักวิชาการหรือเป็นนักปรัชญาสูงหรือแบบศึกษาในศาสตร์อะไรที่ค่อนข้างแบบสุดโต่งและคิดอะไรแบบค่อนข้างแบบ น่ากลัวหรือคิดแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าคนปกติทั่วไป และเป็นคนที่ค่อนข้างแบบรู้สึกค่อนข้างจะเป็นคนปล่อยวาง คืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดปล่อยวางกับชีวิตอาจจะไม่ใช่คนจมปักเท่าไหร่ เพราะแต่เดิมอาจจะเป็นคนเคยจมปักหรือคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง แต่รู้สึกว่าแบบ มัน ไม่เห็นเป็นอย่างที่เราคิดเลย ก็เลยทำให้กลายเป็นคนไม่ได้โฟกัสหรือคาดหวังกับ เหตุการณ์ต่างๆในอนาคตแล้ว คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ คนที่เลือกกองนี้ รักครอบครัว รักใครรักจริง ก็คือแบบถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนอ่ะ เป็นคนในครอบครัว หรือเป็นคนที่แบบอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันกับเราเลย คือทุ่มเทรักใครรักจริง เป็นคนที่แบบว่าคิดพินิจพิจารณาไต่ตองมาดีแล้วว่าแบบจะให้ใครบางคนเข้ามาในชีวิต คือคนคนนี้มันต้องดี มันต้องใช่จริงๆสำหรับเรา เป็นคนหาเงินเก่งและเป็นคนที่หมุนเงินเก็บเงินเก่งมากๆด้วยคนคนนี้ค่ะ และค่อนข้างมีฐานะพอสมควรนะ แต่ก็ใช้เงินเก่งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย และเป็นคนที่ค่อนข้างจัดการชีวิตตัวเองได้ดีเลย แล้วก็แบบ รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแบบมีจุดยืนมีแบบการโฟกัสเรื่องราวต่างๆของตัวเองว่าแบบต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ในอนาคตฉันจะต้องมีบ้านเท่านี้เท่านี้คือมีการจัดการแบบในความคิดของตนเองค่อนข้างดี คือคนคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ และรักครอบครัวมากๆ รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร รู้ว่าตอนนี้ตัวเองโทรมต้องดูแลรักษาตัวเองยังไง คือใครอยู่กับคนคนนี้ค่อนข้างแบบมีความสุขแล้วก็ enjoy แล้วก็ happy โอเคค่ะ กองแรกจบไปแล้ว ถัดมาค่ะ กองที่สอง โอ้ ไม่ใช่ กองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองนี้แท้จริงแล้วอะค่ะ เขามีนิสัยยังไงกันแน่ คนคนนี้เป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์กับทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึก แบบว่าถ้ารู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง ก็จะแบบโอเค ฉันไม่ทำ แม้ว่ามันจะขัดใจกับตัวเองมากๆ แต่ก็เลือกที่จะทำ เอ่อ ความถูกต้องมากกว่า เกลียดความอยุติธรรมมากๆ รักความแบบปองดอง รักสันติ อะไรประมาณนี้ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าอาจจะมีเรื่องราวในชีวิต เข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มีสตอรี่เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ อาจจะเจอปมที่ไม่ดีในชีวิตตอนวัยเด็ก เลยทำให้เราค่อนข้างแบบรู้สึกต้องแบบทำมันให้ดีกว่านี้ แล้วคนคนนี้จะมีชีวิตหรือมีแบบ อุปสรรคต่างๆเข้ามา ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อุปสรรคขอโทษทีค่ะ จะมีแบบบททดสอบต่างๆเข้ามาในชีวิตให้เราได้ทดสอบอยู่เสมอเสมอเสมอ คือเราต้องเรียนรู้อยู่เสมอ เป็นคนเพื่อนเยอะ เป็นคนคุยเก่ง บางคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดคุยเจรจาค่อนข้างเก่งพอสมควร เป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาดี อารมณ์แบบพี่อ้อยพี่ฉอด คือมีคนมาปรึกษาเรื่องความรัก มีคนมาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเราเป็นที่ปรึกษาที่ค่อนข้างดีพอสมควร เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม เวลาใครเห็นจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนหน้าตาดีและแต่งตัวเก่งมากๆ เป็นคนตัวหอม เป็นคนผมหอมอะไรประมาณนี้ แต่รู้สึกค่อนข้างใช้เงินเปลืองนิดนึง อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือแบบว่ามีเงินเยอะนะ แต่แบบว่าก็ต้องเอาไปจ่ายค่านั่นค่านี่ หรือแบบเงินก้อนนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉันเอาไปลงกองทุน เงินก้อนนี้ฉันใช้ไม่ได้ ฉันเอาไปเล่นหุ้น อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้แบบว่าดูเหมือนเป็นคนที่เงินขาดตลอดเวลา แต่ที่จริงแล้วคนคนนี้ค่อนข้างมีฐานะพอสมควร เป็นคนที่รักใครรักจริงทุ่มเท แล้วก็เป็น ผู้แบบผู้ให้ มากๆ ก็คือมีร้อยให้ร้อย มีพันให้พัน นิสัยเขาจะเป็นคนอย่างนี้ เป็นคนที่ ค่อนข้างจิตใจอยู่แบบกลางๆ ก็คือไม่ใช่คนใจร้อน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่คนใจเย็น ก็คือจิตใจอยู่ในระดับที่มันโอเคอยู่นะคะ โอเค หยกขอ move on มากองที่สามเนาะ นิสัยของคนเลือก คนที่เลือกกองที่สาม ชาวกองสาม เป็นคนที่มีความผู้ใหญ่มากๆ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง คือทำอะไรจะต้องมีหลักการแบบความคิดแบบโตกว่าวัย คือแบบสมมติบางคนอายุ ยี่สิบสอง ปีอยากมีกิจการเป็นของตัวเองแล้ว หรือเป็นลักษณะที่แบบว่าคิดการไกล ฉันมีแผนนู่นนี่นั่น ว่าจะทำแบบนี้แล้วต้องทำให้ได้ คนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นคนที่รวย หรือมีฐานะทางการเงินที่ดีกว่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับเรา แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นในความคิดคิดอะไรและต้องทำให้ได้ ไม่ใช่คนอารมณ์แปรปรวนเท่าไหร่ และเป็นคนที่รักใครรักจริงรักความแฟร์เหมือนกัน รักความยุติธรรมเหมือนกัน เหมือนกับคนกองที่สอง ถ้าเกลียดใครก็คือเกลียดไปเลย หรือถ้าไม่ชอบใครก็คือไม่ชอบไปเลย แต่ถ้าชอบใครก็คือคุยกันครั้งแรกก็คือถูก รู้สึกว่ามัน spark มันโอเคก็คุยไปเลย เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ และเป็นคนที่แบบ อาจจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบพอสมควรอะไรประมาณนี้ แต่อาจจะเป็นคนติดมองโลกในแง่ร้ายนิดนึง อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ในอดีตมันไม่ค่อยดีเลยทำให้เขากลายเป็นคนเก็บตัวและมองโลกในแง่ร้ายหรือแบบค่อนข้างระวังตัวเอง คนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก และจริงจังกับชีวิตจริงจังในทุกๆด้าน จนคนที่อยู่ด้วยรู้สึกแบบว่าเอ๊ะ เธอคนนี้ไม่รับมุกเลย แบบบางทีเราเล่นมุกไปอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบ คุณไม่เก็ตอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือแบบบางทีเขาแค่หยอกคุณแต่คุณกลายกับกลายคิดว่านี่คือเรื่องจริงนะอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คนที่อยู่ด้วยเขามองว่าคุณเป็นคนจริงจัง คนแบบ ดูมีหลักการอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่คนตลก อืม โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ กับไพ่ทั้งหมด สาม กองด้วยกันเนาะ หากใครสนใจดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์ บี วาย ยู เอ็น underscore y o k หรือ Twitter หรือ Facebook Fanpage at Miracle by Me ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครฟังแล้วรู้สึกว่าเออ มันใช่เรื่องราวของเรา งั้นแสดงว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวของคุณ ก็เท่ากับว่าคุณได้ดูดวงฟรีไป แต่ถ้าหากใครฟังรู้สึกว่าเรื่องราวมันยังไม่ใช่ ลองโฟกัสและเลือกไพ่ใหม่อีกรอบนึง แต่ถ้ารู้สึกว่าฟังแล้วมันยังไม่ใช่อยู่ดี ลองทักมาดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หยกไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย